ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกประจำนัดที่ 15 จ่าฝูงอาร์เซนอลจะไปเยือนแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 3 ในวันนี้ครับ มิเกล อาร์เตต้ายังไม่ยืนยันดีแคนไรซ์ซึ่งบาดเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 จะฟิตทันช่วยทีมหรือไม่ ไรซ์ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกับคริสเตียนมอสเกราเซนเตอร์แบ็กที่ก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกัน แต่แกนหลักที่เหลือพร้อมครับนำโดยกัปตันทีมมาตินโอเดการ์ด มาตินซูเบเบนดี้ บุกโยซาก้ารวมถึงวิกตอร์เยเคเรสก็พร้อมเป็นตัวเลือก ส่วนแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไน อเมรีก็ฟอร์มแรงเหมือนกันครับ 9 นัดหลังสุดในลีกชนะถึง 8 แพ้แค่นัดเดียว จนขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ตามจ่าฝูงอาร์เซนอล 6 คะแนน ด้านแชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะไปเยือนลีดส์เป็นคู่สุดท้ายคืนนี้ อาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าต้องหาทางปรับปรุงให้อเล็กซานเดอร์อิซักมีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้นกว่านี้ครับ โดยนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษ 125 ล้านปอนด์เพิ่งยิงไปแค่ 2 ประตูจาก 12 นัดรวมทุกรายการ ส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นตัวสำรอง 2 นัดติดต่อกัน ก็มีลุ้นกลับมาทำเกมรุกร่วมกับอิซักและก็โกดี้กักโปในเกมไปเยือนลีดส์สำหรับลิเวอร์พูลนัดกลางสัปดาห์ไล่ตีเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 แข่ง 14 นัดอยู่ที่ 9 มี 22 คะแนนเท่ากับแมนยูทีมอันดับ 8 ส่วนจ่าฝูงอาร์เซนอลนำอันดับ 2 แมนซิตี้อยู่ 5 คะแนน โดยอาร์เซนอลจะไปเยือนแอสตันวิลล่าคู่แรกวันนี้ครับ 1 ทุ่มครึ่ง ส่วนแมนซิตี้จะพบกับซันเดอร์แลนด์เตะ 4 ทุ่มพร้อมกับคู่ของสเปอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดและเชลซีไปเยือนบอร์นมัธส่วนคู่สุดท้ายคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทยลีดส์จะเจอกับแชมป์เก่าลิเวอร์พูล